เฮ้ยมีคนลงสอง
สาม
เจ๊มึงอย่าบินตามกูดิเจ๊มึงบินตามกูทำไม
กูบินตามไปบูม
autopilot เหรอก็บินไทยมุม ทำไมพวกเราทำไมพวกเรามันโยกเยกโยกเยกไปโยกเยกมาว่า
เอ้าไอ้สัตว์
เฮ้ย
เจนเจนเจน
มันอยู่คนเดียว
ลุมต่อยลุม
เหี้ย
มันอยู่คนเดียวไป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 
ต่อยลุมต่อยลุมต่อยเจนต่อยลุมต่อยลุมต่อย
เฮ้ยตามไปทันถ้ามันได้ปืนเหี้ยเราแตก
ไอ้มันได้ปืนมันได้ปืนมันได้ปืน
มันได้ปืนเหรอ
ไปนะ เอาไป
อ้า
ไอ้เหี้ย ไป
ว้า
ไปนะ
ไอเจน
ต่อยมัน
ไอ้เหี้ย
เพื่อน
อาเจน
กูตุ๊กนี่ลงเป็นหนึ่ง
อาเจน
เอา
โอ้ จะต่อยมันต่อยมันต่อยมัน
อย่าไปลง
ต่อยมัน นี่ไม่นี่ไม่ใช่เอเปกไอ้เหี้ยสู้ไม่ได้นี่ไม่ใช่เอเปก
ไอ้สัตว์ว่าอยู่กูเห็นลงสองมึงบอกลงสามไอ้เหี้ยก็มึงลงตรงนั้นน่ะ
มันกูเอาไว้
ออกนี่
กูให้หมดเลยกูให้หมดเลยปล่อยกูไป โอ้ยโอ้ยโดนต่อยแล้วโอ้ยโอ้ย
เยอะ
เข้าไปเลยนายกูเลยวะกล้าหน่อยดิเฮ้ย
มึงเชื่อนะคนละคนก็พอนาย
นั่นแหละกูบอกแต่แม่เนี่ยไม่เข้าก็เป็นอย่างเงี้ยเออเนี่ยมีที่ไหนพวกตัวคุณปะล่ะ
ไอ้เหี้ย เข้าไปก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันไอ้สัตว์
เออเพื่อนกูยิงกากเกิน
ชุดไหมกู
เฮ้ย มันมีหัวเขียวอ่ะเฮ้ย
ชุดไหมกู เอาชุดมา
จะได้หัวเขียวโอ้ไอ้เหี้ยนี่บังอ่ะ
ชุดมาเอาชุดมาเอาชุดมาเอาชุดมาขอชุดหน่อยขอชุดหน่อย ขอชุดหน่อย
เอาหัวเขียวหน่อย
ขอชุดหน่อยอย่าหนีกู เอาชุดมา
คุยคุย
ไอ้นี่ชุดไอ้นี่ชุดไอ้นี่เสื้อผ้า เสื้อฮูดมึงสวยดีขอเสื้อฮูดมึงหน่อยเสื้อฮูดมึงสวยดี
ไอ้เหี้ยหัว พูดได้ยินปะ
เอาเฮ้ย
ช้าหมดอดขี่เรือนั่นน้อง
ช้าหมดอดขึ้นเรือ
เรือนี้ไม่ได้หากันง่ายๆนะน้องใครขับใครขับเลยอะ
นั่นดิให้ครับวะ
มามามาเอาเป็นว่ามาก่อนเถอะ มามามา มีถังน้ำมันปะเออมีอยู่อันหนึ่งกูจำได้ละ
เอาไว้ทำอะไรวะเหี้ย
ก็เติมเติมน้ำมัน
เติมน้ำมัน
กูมัน
เรือไง
<laughs> มึงถามอะไรแปลกๆวะ
กู
ถามว่าแปลกเอามาแดกมั้ง
รอกูด้วยรอกู
ไม่
เอามาแดก
เผื่อมันมีคนหมั่นหน้ากันเลย
รอกูด้วยนิ้วรอกูด้วยนิ้ว
รออยู่รออยู่
เหี้ยอยู่บนเรือไม่มีทางหนีได้เหี้ย
เฮ้ยเราก็เราก็หนีลงน้ำถ้าเราจะตายแล้วก็หนีลงน้ำแค่นั้นแหละโดดลงน้ำเลย
มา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 
ในเรือ
มงบีบแล้วเพื่อนมึงไม่เห็นเรือจริงเหรอเราจะขับไปทางไหนดีเพื่อน
กู
ไอ้บงขับไป
เออ เออขับไปทางไหนได้บ้างวะ
อุ้ย
แป๊บนึงไม่กูทดสอบ
มึงอยากตายอะไร
ใครมันที่ใครมัน
ถังน้ำมันกูทดสอบถังน้ำมัน มันกูว่ามันระเบิดเบามากเลยนะถังน้ำมันอะ
เอาขึ้นดิ
มึงลองโดนไหมไม่เบานะเพื่อน
ขับขับเองขึ้นขึ้นมาเออ
ไม่ไม่ถึงระยะ
ต้องไปทางนั้นแหละ
เติมน้ำมันอยู่เติมน้ำมันอยู่เติมน้ำมันอยู่
เสียง
เรียบร้อยเติมเสร็จละมึงก็เร็วๆดีเจน
ขึ้นเร็วๆดิ เฮ้ย
เอ้ามึงกด
กด
โอ
double ทำไมกดเดียว้ดี
มึงขึ้นเรือเป็นมะเนี่ย
อ่ะ
ไอ้เหี้ยกูเชื่อเลยว่ะ
มึงเคยนั่งเรือแบบนี้ไหม
มึงอยากโดนไหม
ขับไปทางนั้นแหละ ขับเดี๋ยวเราขับเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวเข้าซอกนี่ไปเลยน่าถึงวงได้เร็วมากๆ
สามที่นี่ให้ใครวะเกมนี้ตี้มันสุดแค่สี่คนนี่หว่า
ทำไมทำไมมันทำไมมันเลี้ยวไม่ได้วะ เฮ้ย
เอ้ยไม่ใช่กู
เฮ้ยใครยิงวะ
ไอ้ ไอ้บูมเร็วกว่านี้ เร็วกว่านี้
เร็วได้แค่นี้แหละมันเร็วได้แค่นี้มันเร็วได้แค่นี้
ไอ้เหี้ยเคยตื้อไหมเนี่ยมึงอย่าคำเลยเคยตื้อเลยไอ้เหี้ย
เรือเคย เรือเคย ขับได้ขับได้
เกยเตอร์ดีกว่าเลยพี่ฮะ
ขับได้อยู่ขับได้อยู่ขับได้อยู่
เออ
ได้ยาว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 เออได้ยาวเลย
เรา เราจะอยู่รอดโดยการขับเรือ
ชิวชิวชิวไปชิวไป
ชิว
กุ้งแม่น้ำไหมครับกุ้งแม่น้ำ
ไอ้น้ำมันตื่น ไอ้น้ำมันตื่นมาไง
กุ้งแม่น้ำไหมครับ
น้ำมันคนตื่น ไม่ดี
ไอ้บูมอยากกินกุ้งแม่น้ำ
โอ้ยเกยเตอร์นะอย่าเกยเตอร์นะโมอย่าเกยเตอร์นะโม
ไม่ไม่ไม่ เออกลัวพยายามพยายามพยายามอยู่พยายามอยู่
อยากกินกุ้งแม่น้ำพาไปหากุ้งแม่น้ำ
กุ้งแม่น้ำอะกุ้งแม่น้ำเหรอ
เออ
กุ้งแม่น้ำเหรอกุ้งแม่น้ำเหรอ
เอ้ ยไอ้เหี้ยดีเว้ย
เดี๋ยวยิงเพื่อนเหรอตัวเรือ
ไม่ได้ยิงกูกูฟันแม่ง
ไอ้เหี้ยมันจะหันไปไม่ถึงว่ะ
เอ้ยมีเรือลำนึงวะเปลี่ยนลำไหม
เฮ้ยเอออีกลำอีกลำอีกลำรอจอจอจอ
ไม่ต้องหรอ
เออไม่ต้องใช่ไหม
เอาไปเอา
ว่าไปหมู่บ้าน
ไอ้นายว่าอย่าโดนฟันมานาย
ไหว
มึงจะเอาไหมล่ะเอาเอา
โอ้
เอาเอา
กดผิดปุ่ม
ย
มึงเออเหรอ
ไอ้เหี้ย กูกำลังจะจมน้ำตาย
โอ้ยมันช่วยยังไงเนี่ยทีเนี้ย
แป๊บนึงกูจะกูจะพ้นละ
ไม่รอด
ตาย
พ้นพ้นพ้น
มัน
ก็อย่าง
ตาย
โอ้ยพ้นว่ะพ้นว่ะ
ตาย
พ้น
โอ้ย
อย่ามาเกลียดกุ้งแม่น้ำ
ไม่ลงมาลบ
กูไม่น้ำมึงจะลงมาจะลงมาเอาเลยเหรอกูไม่น้ำเนี่ยเห็นมันเข้าใจไม่ไหว
เห็น
กูมัน
เห็นแล้วมันกุ้ง
อร่อยแน่ๆเลยผมมึงขึ้นไปอยู่บนเรือมึงก็ไปอยู่บนเรือ กูบอกเลยทีมโง่แบบชัดเจนเนี่ยอาหารได้ที่ไหนยากนะครับพี่น้อง
โอ้ยตาย
ไอ้สัตว์
โง่โง่เลยเห็นกุ้งแม่น้ำโดนยิงโดยไงล่ะมึง
มอบ มอบ มอบ
เสียงมอไซค์มาด้านหลังเพื่อน มอไซค์มอไซค์ด้านหลังด้านหลัง
เด็กแว้นเด็กแว้นมาแล้ว
เออเดี๋ยวมอไซค์มอไซค์
โอ้โหกูลากปืนกูลากปืน
เฮ้ยไอ้บูมยิงฟรี
เอาแค่นี้มอไซค์ยิงไปเลย
เอาไอ้เหี้ย
เหี้ยยิงคนตั้งนานสรุปเป็นมอไซค์
กูยิงกูยิงมอไซค์ไปละแว้นไปละ
ดูแว้น
ไอ้นั่นก็ตายแล้วตายอยู่ในน้ำเนี่ย
โคตรโง่กูบอกเลย
นี่อยากแดกกุ้งแม่น้ำไอ้เหี้ย
กุ้งแม่น้ำรอกูอยู่
โอ้ยโอ้ย
ว้า
ได้ยินแต่ไม่เห็น
เฮ้ยนายโดนยิง
โอ้ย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 
หนีแล้ว หนีแล้ว
อ๋อ
ปีน
ไม่นะไอ้บุ้มตก
ปีน
อาร์ พี จี ด้วยนาย
ไอ้นายไอ้นายไอ้นาย
ส่งฮอนครูไป
ไอ้นาย
ส่งฮอนครูไป เฮ้ย
เอ้ยมันหามันหามันมาหาละมันมาหานายละ
ไปไปไป
โอ้ย เดี๋ยวใครใครเดี๋ยวยิงกับพี่แจ๊บมาเลยเมื่อกี้
โอ้
มันมาหามันมาหาละโอ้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 บุ้มโอ้
ไม่ปัด
โอ้
โอ้บุ้ม
สโมกในเพิ่มไอ้สโมกสโมกไม่มีเหรอ
ไม่มีมีแต่แฟนไอ้มีสมองมีสมองมีอยู่มีอยู่มีอยู่
แปด ไอ้สัตว์มึงโยนแปดทำไม
ไอ้บุ้มกูจะค่อยๆคลานมา
อ่ะ เอาพีจีกูใช้ไปแล้ว
เออ
กูดับของกูดับของ
ไม่ไหวแล้วต้องต้องอ้อมต้องอ้อมไปหามัน
เอาเราไม่ช่วยไม่ดีว่ะ
ช่างแม่ง
<laughs>
วนมันง้างระเบิดมาหามึงแล้วผม
เออเนี่ยไอ้บูมใช้แผนอ้อม
สวย
ด้วยเหี้ยเฮ้ยมี
เก็บบน
เออ
รถไฟด้วย
มึงไม่เคยเห็นเหรอว่ายดิ
<laughs>
โอ้ยกูเจ็บ
เออโอ้ยเหี้ยเจ็บนิดนึง
เฮ้ยกูได้ตูตี ไม่ตูตีดิ เฮ้ยตูตีเนี่ย
เอเอ็ม สี่กูมาแล้ว
เฮ้ยปืนนี้ไม่เคยเห็นเฮ้ยปืนนี้ไม่เคยเห็นปืนนี้ไม่เคยเห็น
อย่าทำตัวเป็นโรคจิตมากไอ้เจน
ไหวดิ
เฮ้ยคา
<laughs>
<laughs>
เฮ้ยเป่าสาม
เฮ้ย เอาเหี้ยไม่ใช่คานี่หว่านี่มันเหี้ยอะไร
เฮ้ย หมวกสองเฮ้ยมันเคย
ไอ้สัตว์ปืนไหนไม่เคยเห็นไหวดิ
เอ้ยเหี้ยเขาเปลี่ยนชื่อว่ะมันไม่ใช่คาแต่เป็น
เออ มึงไม่เคยเห็นเหรอมึงไหว้ดิมึงไหว้ดิ
มอซิน
ไอ้เหี้ยลูกอะไรวะเนี่ยลูกซองสิบสี่เมตร
ไอ้นายมึงไม่เคยเห็นนะ
ซองไหวมึงไหว
มึงไม่เคยเห็นเหรอมึงไหว้ดิ
มึงไหวเลย
คำคำ signature เจนเจนมานั่งฟังธรรมในนี้ก่อนดีกว่ามาฟังธรรมปะ
อ่าเออ
เอ้นั่ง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 อ๋อ
สวัสดีเราศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย
แล้ว
ขึ้นไม่ได้อะเอ้ยเอ้ยได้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  สวัสดี เอ้ยไอ้เหี้ยลูกศิษย์กูหายไปไหนคนหนึ่งวะ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์มามาฟังธรรมก่อนลูกศิษย์มาฟังธรรมเร็ว
มาดูสิ
หมวกใส่รองเท้า
ลูกศิษย์มาฟังธรรม
เฮ้ยจะลาไปด้วยกันวันนี้
อะไรครับ
มึงเคยดูมีไหม
แม่งแม่งบทอะไรวะ
เฮ้ยเด็กเหี้ย อยากโดนสักหน่อยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
โอ้ย
ไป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 
เขาฟังธรรมกันอยู่มึงยิงกันเนี่ยนะ
ไหน
เฮ้ยตรงนี้อีกระวัง
น้อง
ไหนไหนไหน
ไหน โอ้ยเห็นแล้ว
นั่นนั่นนั่น
มันจะตายมันจะตาย
จะตายจะตายนิดนึงนิดนึง
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
โอเค
เอ้ย
กูบอกแล้ว
ต้องการรู้
อี
เฮ้ยตายที่เรามาเว้ยหรือว่ามันโง่กันวะ คนเรียงโง่
อีไม่ได้จะโดนเลย เฮ้ยรถมาเหรอเอาเอาที่รถไฟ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 
มันหายไปไหน
ไม่อยากขึ้นรถไฟเหรอ
ขอตะโขบหน่อยเย็ดไหม
รถไฟรถไฟรถไฟ
ต้นปีสัตว์
ปล้นเลยเหรอ เฮ้ยเขินเลยเหรอเฮ้ยจะขึ้นรถไฟเลยเหรอเฮ้ยเราเราเออเออโอ้โหขึ้นหลอดไอ้เลือดเลือดกู
แค่ไปสิ เออว่าไป ไปขึ้นได้
เลือดกูหายหมดเลย
ขึ้นได้
อยากเป็นดูไบบอย
ไอ้เหี้ย
ต้องขึ้นได้
ไปเลยไปเลยไปเลย
เอ้ย
ขึ้นขึ้นขึ้นเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปไปเรามาฝั่งนี้ได้
เหรอมันจะขึ้นไงเนี่ย
ขึ้นได้ปะ
มันขึ้นไงอะ
ขึ้นมา
เอา
เป็นไงมัน
ขับตามรถไฟไป
ขวาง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 เออจะขวางจะขวางจะขวาง
เออจอดขวางไว้
กูว่ากูว่ากูว่าตายใช่ไหมกูว่าตายเฮ้ยมีของนะเจน
อะไรวะ
เฮ้ยเราตามไปรถไฟหยุดบ้านเราตามไปไหม
เดี๋ยว
นายเจนาย เฮ้ยเฮ้ยคนนี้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 
เฮ้ยมีคนยิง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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันขึ้นมาอีกแล้ว
เฮ้ย มันอยู่ไหนอ่ะ
มันหยุด
อย่าเพิ่งจอดอย่าเพิ่งจอดอย่าเพิ่งจอดเอ้ยรถง่ายยังไงรถ
ไอ้เหี้ย
เจนลงรถเจนลงรถ
ไม่เห็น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 
เฮ้ยหลังนะเจนหลังหลังหลัง
เฮ้ย
ไอ้ข้างหน้าก็มี
ต้องหนีไปจากเอ้ย
อะเจนมันอยู่มันอยู่ในบ้าน
ชาเก้าแปดสโมกหน่อยสโมกสโมก
ต้องหนีไปจาก ต้องหนีไปจากที่นี่ต้องหนีไปจากที่นี่ไอ้ไอ้นายวิ่งไปไหนนายนาย
เฮ้ย
มันไม่อยู่แล้ว
ลุกหน่อย
มันไม่อยู่
ไอ้นาย
ได้ชุบได้
ไอ้เหี้ยเกมอยู่หลังไม่ใช่เหรอวะ
ก็ได้ไงมีตอนกูสามร้อยห้าสิบมีคนเล็งอยู่
เห็นแล้วเห็นแล้ว โอ้โห
หลังกูกับหลังมึงมันก็หลังเดียวกันอ่ะ
ไอ้เหี้ย
เอ้ยมีคนมาเราสองร้อยเจ็ดห้านะ
มึงหันหน้าใส่กูกูหันหน้าใส่มึงเขาจะคนจะหลังให้มึงนะ
ต้องขึ้นรถไหมรีบขึ้นรถรีบไปไหม
เฮ้ยโอ้มีอีกทางหนึ่งมันมาละตรงรถ
โอ้ยไม่มีเวลาแล้วต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วต้องหนีแล้วอยู่ไม่ได้แล้วต้องหนีแล้ว
กูหลบก่อน
เออ
อ้า
โอ้ อาเจจะบิดกู
ไอ้บูมรับพวกกูก่อน ไอ้บูม
โอ้
ขอให้รู้แบบไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย
คือพวกมึง คือพวกมึงเดินมึงโดนรถไฟกันมึงโดนรถไฟล่อความสนใจกันนะ
แม่งอยากเล่นโทมัส
คือมึงเปิดรถไฟไปกัน
เอารถไฟ
ไอ้สัส อยากเจอโทมัสไหนเหี้ย
มึงไม่เคยเห็นรถไฟอ่ะมึงไหว้ดิ
เราต้องเอารถขึ้นไปอ่ะ
มึงไหว
เออตอนแรกกูนึกภาพเลยกันเหมือนกัน
เฮ้ยเราไปหารถไฟ
มึงไม่ไหว้รถไฟมึงไม่เคยเห็น
ไม่เกมมันไม่ไม่มันมันไม่ใช่
แล้วบินขึ้นรถไฟเลยวะ
จี ที เอ ไงคือคิดไปแล้วว่าถ้าเกิดโดดขึ้นไปแม่งเจ็บแน่ๆแม่งตายแน่ๆนายแม่งก็ทำเลยนะ
ชีวิตจริงก็ตาย
ไม่ใช่ มันไม่ใช่ จี ที เอ ไอ้เหี้ย
儚くたゆたう世界も君の手で守ったから、今はただ翼を畳んでゆっくり眠りなさい。永遠の安らぎに包まれて Love through all eternity 優しく見守る私のこの手で眠り。